สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมอ่า Monster Gym Championship นะครับหรือ pokeverse world นั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ครับจะพาทุกคนมาดูกิจกรรมนะครับเป็น New Year Carnival นะก็อย่ามาดูกันนะครับมีอะไรบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครตามเกมนี้อยู่ครับดูคลิปอื่นเกมนี้ได้ใน playlist นะครับผมอ่า Monster Gym Championship นะครับอยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผมโอเคเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับมันมีกิจกรรมตั้งแต่คริสต์มาสมานะก็มีฟาร์มของแลกของต่างๆนะครับ Pokemon เทพด้วยอะไรต่างๆไอเทมต่างๆโปเกบอล ชิปสุ่มนะครับ Pokemon ระดับสูงอะไรเงี้ยเยอะมากมายไปหมดเลยครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องเลยเป็น New Year Carnival ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะนี่ครับปรากฏเข้ามาครับก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะๆมากมายเลยนะฮะโอเคเรามาเริ่มกันที่นะกิจกรรมในส่วนของอันนี้ก่อนเลยนะครับอ่ามันจะเป็นเกี่ยวกับอ่า New Year นะครับ Exchange นะครับผมก็มีแลกของรางวัลต่างๆนะครับก็นะครับต้องไปฟาร์มของนะครับเป็น New Year Lily นะครับก็หาได้จากการผ่านด่าน Adventure คือด่านผ่านด่านผจญภัยเนาะอ่าเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับมันก็ทุกครั้งที่เราเล่นผ่านด่านเนาะเราก็จะได้ไอเทมชิ้นนี้มานะครับซึ่งมันจะ drop พร้อมกันเห็นปะเป็น time drop นะครับ drop ตามกิจกรรมนะฮะนี่ครับได้ของมานะครับเนี่ยประมาณนี้นะเราก็สะสม New Year Lily ตัวนี้นะครับเอามาแลกของรางวัลได้นะครับในกิจกรรมนะอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูอีกทีนึงนะครับมันก็จะมีไอเทมที่นะครับเอาดอกลิลลี่แลกได้อย่างเดียวกับสองก็จะมีมีดอกไม้ที่ติดโบอีกอันหนึ่งอันนะครับนี่ครับหาได้จากตรงเมลนะครับก็จะเป็นเติมแพ็คนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่สายเติมนะครับก็จะแลกไอเทมที่พิเศษได้อีกนะครับมันจะเป็นแบบว่าดอกลิลลี่แลกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีดอกลิลลี่บวกกับไอ้ดอกไม้ติดโบนะฮะก็จะได้ของรางวัลที่ดีกว่านะครับแต่ว่าต้องเติมเนาะแต่ว่าเล่นไปก่อนเผื่อมีกิจกรรมในส่วนของแจกให้อะไรประมาณนี้เนาะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเติมมากกว่านี่ครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับดอกไม้ติดโบนะเออเป็น New Year Lily บวกนะครับผมก็จะเป็นดอกไม้พิเศษต้องเติมแพ็คถึงจะได้มานั่นเองนะครับผมมันก็จะแลกของที่ดีกว่านะครับอ่าถามว่ามีอะไรบ้างที่แลกได้ดีกว่าใช่ไหมอ่ะผมดูให้ดูที่มาก่อนแล้วกันนะอ่ะประมาณนี้นะเนี่ยเยอะมากมายไปหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่ในส่วนของอ่าการนะครับแลกของรางวัลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับไปตรงที่ Exchange เหมือนเดิมนะครับนี่ครับก็จะมีหลายๆอย่างเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาไล่เรียงเริ่มกันนะครับนี่ครับแลกได้เลยนะเดี๋ยวผมจะแลกให้ดูนะครับอ่าอันนี้จะเป็นบัตรคูปองนะครับเป็นอ่า Trouble Lottery นะครับเดี๋ยวเราจะเอาบัตรเนี้ยไปทำกิจกรรมถัดไปนะอ่าอันไหนผมแลกได้ก่อนผมจะแลกให้ดูนะอันนี้ก็จะเป็น Lucky Chest นะครับเปิดมาได้ของตามนี้เลยนะครับก็มีอะไรบ้างล่ะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอ่าโปเกบอลนะครับที่ผมเห็นนะในกล่องเนี้ยครับเนี่ยมีโปเกบอลนะครับมีบัตรนะครับบัตรลอตเตอรี่ หนึ่งถึงสาม ใบโปเกบอลนะครับเป็น Mega Ball Advanced Ball Silver Poké Coin นะครับ เนาะมีพวกอ่าบัตรสุ่มกาชาระดับสูงที่เป็นสีฟ้าเนาะ ก็สุ่มนะแล้วแต่จะได้อะไรเนาะเรากดไปผมซื้อไปก่อนนะครับได้สองกล่องนะ ส่วนไอเทมตัดไปคือจะเป็นไอเทมที่ใช้ดอกลิลลี่บวกนะครับแลกด้วยนะ มันจะเป็นพวกไอเทมที่พิเศษหน่อยนะครับ ก็จะมีพวกอ่า New Year นะครับสองพันยี่สิบสามนะครับที่เป็นเงี้ยอันนี้ก็เป็นบัตรอีกอันหนึ่งนะฮะ นี่ครับตรงนี้นะแล้วก็มี Mega Densy ด้วยนะฮะเห็นปะ มี Black Kyurem ด้วยที่ผมเห็นนะฮะ Black Kyurem แล้วก็มี White Kyurem นะครับทางด้านซ้ายล่างนะเดี๋ยวกดเลื่อนเลื่อนกันมาก่อนนะ ก็จะเป็นอ่ามอนระดับสูงนะครับอ่าเป็น นี่ครับหายากมากเลยครับ รวมถึงอุปกรณ์อาวุธต่างๆนะครับแล้วก็อ่า Elite Desto นะครับเป็นเมตามอนนะครับที่หายากเอาไว้อ่าใช้บวกดาวนะครับแล้วก็มีพวก ซี ดี นะครับ มีออชาร์ดนะครับ ประมาณนี้นะ มีอีกไหมหมดแล้วนะครับเลื่อนลงมาอีกได้นะ ลองเลื่อนดูนะนี่ครับอ่ะต้องลองดูนี่ไง อ่าแล้วก็จะมีพวกอะไรเนี่ยโฮโอวิงอะไรพวกนี้นะ อันนี้จะเป็นไอเทมเฉพาะนะครับ Energy Bar อะไรพวกนี้นะ แล้วก็มีนี่ครับกาชาสีฟ้านะครับไว้ แลกระดับสูงแล้วก็มี Silver Poké Coin ด้วยนะฮะใช้แค่ดอกลิลลี่ธรรมดาแลกนะครับมี ซี ดี มี Rock Shard อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถ หามาแลกได้นี่ครับมีถึง Advanced Ball Mega Ball แล้วก็หนังสือ Training Manual นะครับผม อ่ะกิจกรรมแรกก็ประมาณนี้นะครับ กิจกรรมที่สองก็คือนี่ครับที่มันบอกคือกิจกรรม drop จากด่านผจญภัยนะครับก็จะ drop ตัว New Year Lily มานะครับผม ต่อมานี่ครับเป็นลอตเตอรี่แล้วนะครับ ก็จะเอาใบที่เราได้มาจากกิจกรรมเมื่อกี้ครับมาทำการสุ่มทีละหนึ่งหรือทีละสิบก็ได้นะครับ อ่ามันจะเป็นการสุ่มของรางวัลนะครับก็จะมีรอบนะครับแล้วก็ Travel นะก็จะเป็นพวก ซี ดี นี่แหละนะครับประมาณนี้นะ ไอเทมที่เราเห็นครับก็จะตามนี้เลยนะก็เป็นพวกบัตรกาชาไอเทมอัปเกรดต่างๆนะเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูแล้วกันนะมีถึงชาร์ต SSR ด้วยนะฮะ อุปกรณ์ Material Upgrade Pokemon ต่างๆนะครับก็จัดไปนะครับสุ่มสิบครั้งนะฮะ เดี๋ยวมันก็จะสุ่มแล้วก็จะได้ของรางวัลมาให้เรานะครับรวมๆกันมาเลยนะฮะ ปึ้ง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 ประมาณนี้นะครับรอบที่หนึ่ง มีรางวัลรอบด้วยนะเออนะครับ ประมาณนี้นะลองไล่กันดูนะครับ นี่ครับโอ้ได้เพียบเลยนะครับอุ้ยโคตรดีนะครับอ่ะ ก็นานๆหาหายากครับของพวกนี้นะครับก็ต้องรีบหากันนะครับกิจกรรมเนาะ เนี่ยประมาณนี้นะ อ่ะต่อกันเลยดีกว่านะครับ กิจถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับ อ่าสุ่มเมตามอนระดับสูงนะเป็น Disto Wishlist นะครับผม เราก็ต้องมันอยู่อันล่างสุดนะมันจะเป็น Mega Search นี่ครับมันจะ drop มีโอกาสที่จะอ่าโอกาสสูงเลยที่เราจะได้ในส่วนของ อ่าตัวเมตามอนนะครับร่างพิเศษแล้วก็ Pokemon ระดับหายากด้วยแต่ว่ามันต้องใช้เหรียญไอ้ตรงนี้เนาะมันต้องใช้เพชรสีลุ้งนะครับในการแลกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลำลงลำดับต่างๆนะครับผมนะ สำหรับกิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับ New Year อ่า Carnival นะครับผมอ่า ก็มาลองเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวผมมาสุ่มเศษที่เหลือก่อน นี่ครับ นี่ ตึงตึงตึงประมาณนี้นะ อีกหนึ่งครับ อีกหนึ่งหนึ่งอ้าวได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันสุ่มได้ใบไง ก็เลยได้สุ่มได้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ได้ใบอีกแล้วนะครับ โอ้โห ต่อครับ อ่า โอเค อ่า โอเค เอส อาร์ ครับ อีกครั้งหนึ่งครับ จัดไปเพื่อน อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปทำการ อ่า ผ่านด่านกันแบบกวาดล้างนะ เดี๋ยวเอาดอกไม้ลิลลี่นะครับ นิวเยียลิลลี่มาแลกของรางวัลกันดีกว่านะ อ่า เอาใช้พลังกายแหละให้เป็นประโยชน์นะฮะ แลกไปเลยนะครับ ไอ้เทพพวกนี้เดี๋ยวมัน reset ใหม่นะ เดี๋ยววันรุ่งขึ้นมันก็จะ reset ใหม่ครับ เราก็จะมีโอกาสได้ซ้ำอีกนะครับ มันจะมีไอเทมที่ได้ซ้ำเป็นพวกไอเทมที่ที่ใช้ดอกลิลลี่ธรรมดาแลกนะ เนี่ยมันจะมีการ reset แถวล่างเนี่ยนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราก็จะแลก Mega Ball อะไรพวกนี้ได้ใหม่ Silver Coin ได้ใหม่นะครับ Limit Summon Ticket ก็จะได้ใหม่อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ามารีวันรุ่งขึ้นเนาะ อ่ะโอเคผมก็นะฮะประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่มันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ